คลิปต่อมานะครับวันนี้คลิปต่อมา เราจะมาดูว่าวันนี้มีอะไรอีก อันนี้เป็นคีม ตัดกิ่งไม้ครับ ก็ ยาว60เซน ตัวนี้ ปากนกแก้วเป็น เหล็ก K5 ครับ ตัดก็ประมาณหัวนิ้วโป้งมือครับก็นิ้วหนึ่งเพราะถ้าใหญ่กว่านั้นก็คือแรงเรา ไม่มี ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก เหล็กชุบนะครับชุบก็คือจะมีความแข็งแรง ก็น้ำหนักก็ พอได้อยู่นะครับก็ประมาณไม่ถึงโลครับก็ประมาณโลหนึ่ง นะครับก็ยาวประมาณนี้ถ้าตัวผมนี่ ยาวประมาณนี้60เซนตัดกิ่งไม้กิ่งสูง ข้อดีของตัวนี้นะครับ อันดับแรกคือว่ามันลดแรงมันมีตัว ชุดนี้ครับทำให้ลดแรงในการตัดถ้าไม่มีตัวนี้เราต้องใช้กำลังในการตัดค่อนข้างสูง นี่เป็นแบรนด์เพนยี่ แล้วก็เป็นเหล็ก K5 แล้วส่วนตรงนี้ครับตรงปลายเห็นไหมครับตรงขาวๆตรงนี้ครับ นี่ฮะ ก็คือจะเป็นฟัน สำหรับเวลาเราตัดแล้วมันจะล็อกไว้ไม่ให้พวกกิ่งไม้มันเลื่อน ตัวนี้นะครับ เป็น กรรไกรเรียกกรรไกรปากนกแก้วยาว60เซน ซอฟแรงได้ มีร่อง เข้าในใบมีดให้ด้วยตัวนี้ ก็ สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อนะครับ 0811447999 สมเจตนะครับ หรือว่า ทักไลน์มาก็ได้ครับเบอร์ผมมีไลน์อยู่แล้วเบอร์นี้นะครับ เข้าไลน์ก็ อะไรวะ RARY 2012 RARY 2012 add ไลน์มาได้นะครับหรือใช้เบอร์ผมก็ได้ add ไลน์ได้ เข้ามาสอบถามเรื่องราคาเรื่องอะไรอย่างที่บอกไว้ ทำไมถึงไม่บอกราคาต้องให้โทรถาม ข้อถ้าผมบอกสมมติผมบอกวันนี้ไป550แล้วเบอร์ของล็อตนี้หมดแล้วของล็อตใหม่มันเข้ามามันถูกกว่า ผมก็ต้องขายถูกกว่าผมต้องมานั่งพิมพ์ใหม่แหละครับฉะนั้นคือโทรมาถามดีกว่า มันก็จะได้ถูกกว่าเผื่อถ้าเกิดว่าราคามันลง คุณก็ได้450อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้คือราคาที่เราทำไมเราถึงไม่แจ้งราคาเราอยากแจ้งราคาแต่เราก็จะมีราคาส่งราคาปลีกอีก ถ้าบอกมาในนี้แล้วคนที่ซื้อราคาส่งราคาปลีกจะทำไงผมไม่ได้บ่นนะครับแต่ว่าพูดให้ฟังว่าคนชอบถามว่าทำไมขายของแล้วไม่ชอบบอกราคาก็อยากจะบอกครับแต่ถ้าคุณรู้ราคาแล้วคุณก็ ไม่ซื้อคุณก็หยุดอยู่แค่ตรงนั้นแต่ถ้าคุณโทรมาถามคุณมีจำนวนเราก็จะลดราคาได้อีก สมมติผมบอกไป650 คุณเห็นราคาคุณก็650แค่นั้นจบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณโทรมาถามผมบอก650ผมเอา2ตัวครับ3ตัวครับลดได้ไหม อย่างเงี้ยมันคุยกันได้แต่บางคนก็จะเป็นแบบว่าเห็นราคาแล้วก็คือผ่าน แต่เนี้ยโทรมาถามแค่ค่าโทรศัพท์มันไม่กี่บาทหรอก แค่ไปโวยวายอยู่ใน YouTube เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องครับ ผมเห็นโวยวายด่าผมอยู่ใน YouTube ด่าเพื่ออะไรถามหน่อย แค่ค่าโทรศัพท์ยังไม่มีปัญญาโทรมาถามก็ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็คงไม่กล้าซื้อของราคาขนาดนี้อยู่แล้วคิดเอาเองนะครับอันนี้สำหรับคนที่มันพวกนักเลงคีย์บอร์ดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นนักเลงคีย์บอร์ดก็โทรมาถาม ราคาคุยกันได้สอบถามได้พอใจก็ซื้อไม่พอใจก็ไม่ต้องซื้อเพราะเราไม่ได้บังคับ เอาที่ความพอใจและความสบายใจของคนซื้อนะครับ ซื้อด้วยความสบายใจแล้วทุกอย่างมันก็จะสบายใจ อย่างเช่นตัวนี้กรรไกรนะครับถ้าคุณเอาบอกว่าที่บ้านผมมีเลื่อยคุณก็ใช้เลื่อยคุณก็ไม่ต้องใช้ไอ้นี่ เข้าใจไหมครับแต่ถ้าคุณที่บ้านคุณไม่มีไอ้นี่คุณก็จะซื้อก็เรื่องของคุณคุณก็ซื้อได้นะครับเพราะเรามีจำหน่าย จะยืดได้ยืดไม่ได้มันก็ต้องหาแต่ของผมจะยืดไม่ได้ ถ้าอยากยืดได้ก็ต้องไปเอาอีกรุ่นหนึ่งนะครับยืดได้มันก็คือมันจะไม่แข็งแรง ถ้ามันเป็นเหล็กท่อนเดียวมันจะแข็งแรงกว่าถ้ายืดได้มันจะเป็นเหล็ก2ท่อนชักเข้าชักออกไอ้นั้นมันบางมันตัด2ทีมันก็หักแล้ว อันนี้พูดให้ฟังนะครับก็คือถ้ายังไงก็ลองดูนะครับวันนี้ก็คือนำเสนอกรรไกรปากนกแก้วก็อาจจะมีบ่นบ้างเล็กน้อย ตัวนี้ครับ นิ้วหนึ่งอะครับตัดได้สบายนะครับคืบหนึ่งฝ่ามือผมนะครับปาก เป็นเหล็ก K5 ครับก็จะมีความแข็งแรงความคมนะครับ ฝ่ามือผม ครับยาวก็นี่ครับ60 เซน สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อนะครับ 0811447999 นะครับโทรมาถามราคาเลยครับก็ยินดีแจ้งราคานะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้โทรมาสอบถาม เพราะว่าสินค้าอย่างอื่นมีคุณอยากจะได้อย่างอุปกรณ์อย่างอื่นคุณก็โทรก็ถามได้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามจะด่ามาก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับผมไม่อ่าน เพราะปกติผมไม่อ่าน นะครับ ไงก็ ทักมาแล้วกันนะครับโทรมานะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ